สวัสดีครับ การวิเคราะห์ข้อมูลทางสถิติด้วยโปรแกรม SPSS for Windows เวอร์ชัน28 คลิปนี้ก็เป็นบทที่ 7 นะ ในคลิปก่อนหน้านี้ก็บทที่ 7 เนื้อหาทางทฤษฎีนะ คำนวณโดยใช้เครื่องคิดเลขนะ วิเคราะห์ความแปรปรวนแบบจำแนกทางเดียว ในคลิปนี้ก็ต่อเนื่องกันมานะ แต่จะใช้โปรแกรม SPSS วิเคราะห์ข้อมูลละ ตัวอย่างเดิมนะจากคลิปที่แล้วนั่นนะวิศวกรนะสนใจค่าเฉลี่ยการดูดความชื้นของคอนกรีตอัดแรง 5 ชนิด เอาแบบเข้าใจง่ายก็ปูนซีเมนต์ 5 ยี่ห้อแตกต่างกันนะ ทดลองชนิดละ 6 ตัวอย่าง นะ ต้องการนะทดสอบว่าค่าเฉลี่ยการดูดความชื้นของคอนกรีตนะทั้ง 5 ชนิด นะ เท่ากันจริงหรือไม่นะที่ระดับนัยสำคัญ 0.05 ในคลิปก่อนหน้านี้นะ คำนวณเป็นขั้นเป็นตอนโดยใช้เครื่องคิดเลขธรรมดานะ ในคลิปนี้ก็จะใช้ SPSS กันละนะ ตาราง ANOVA อันนี้นะเราสร้างเองได้โดยใช้เครื่องคิดเลขธรรมดา นะอธิบายที่มาของตัวเลขต่างๆแล้วนะ sum square treatment sum square error sum square total นะ ระดับขั้นความเสรีนะ ถ้าเป็นวิธีการปฏิบัติก็ 5 กลุ่มลบ1เหลือ4นะ total ก็ข้อมูลทั้งหมด 30 ตัวลบ1เหลือ 29นะแล้วก็ 2 บรรทัดบนรวมกันเป็นบรรทัดที่ 3 แนวคิดพวกนี้อธิบายในคลิปก่อนหน้านี้ละ ในคลิปนี้จะดูว่า โปรแกรม SPSS นะจะสร้างตาราง ANOVA เหมือนกันเลยนะตารางตัวบนกับตัวล่างนะ ถ้าบอกต่างกันก็ทศนิยมนี่แหละนะ F คำนวณเนี่ยนี่เราเอาแค่ 3 ตำแหน่ง อันนี้เอา 10 ตำแหน่งทำนองนี้ แล้วก็โปรแกรม SPSS จะให้ค่า one tail significant ด้วยนะ สรุปผลได้ 2 แบบนะจะเอา F คำนวณไปสรุปผลก็ได้ จะเอา significant ไปสรุปผลก็ได้ นะ มาเน้นขั้นตอนการทำงานอีกครั้งหนึ่งนะแต่เพิ่มเติมว่าถ้านะอยู่ในเรื่องของ SPSS นะการสรุปผลจะมีขั้นตอน 6.2 ที่แตกต่างกัน นะ ก่อนหน้านี้ก็เปิดตารางกระดาษเฉยๆหาค่าวิกฤตบริเวณวิกฤต นะแต่ถ้าใช้ SPSS ก็เพิ่มขั้นตอนนี้อีกนิดนึงนะ หา one tail significant นะ อ่ะมาเน้นขั้นตอนกันอีกครั้งหนึ่ง ขั้นที่ 1กำหนดสมมติฐานหลัก ค่าเฉลี่ยของประชากรทั้ง 5 กลุ่มเท่ากัน นะสมมติฐานอื่นก็มีอย่างน้อย 1 คู่แตกต่างกัน ระดับนัยสำคัญการทดสอบ 0.05 สุ่มตัวอย่าง นะ TZF chi-square นะเลือกใช้ค่าสถิติ F การหาค่า F คำนวณนะให้สร้างตาราง ANOVA นะ หา one tail significant นะแนะนำให้ใช้โปรแกรม SPSS นะ ขั้นตอนที่ 6 ก็เพิ่มเติมเข้ามาคือจะเปิดตารางหาค่าวิกฤตจากกระดาษก็ได้ หรือจะ ใช้ one tail significant สรุปผลก็ได้ โปรแกรม SPSS จะพิมพ์ค่านี้ให้เรา การสรุปผลนะถ้า F คำนวณมากเกินไป มากกว่า F alpha คือค่าวิกฤตนี่แหละนะ ปฏิเสธสมมติฐานหลัก หรือ one tail significant น้อยเกินไปก็คือน้อยกว่า alpha ก็ปฏิเสธสมมติฐานหลักเหมือนกัน นะถ้าเกิดการปฏิเสธสมมติฐานหลัก เราก็จะไปค้นหาต่อว่าคู่ไหนเหมือนคู่ไหนต่างได้ จากข้อมูลตัวอย่าง 7.1.1 ก็คือตัวอย่างนะชุดละ 6 ขนาด 6 นะมีประชากร 5 ชุดนะ ขั้นที่ 1 สมมติฐานหลัก สมมติฐานทางเลือก กำหนดนัยสำคัญการทดสอบนะสุ่มตัวอย่างแล้วสร้างแฟ้มข้อมูลกันเลยนะ การสร้างแฟ้มข้อมูลก็มีตัวแปรนะชนิดของคอนกรีตนะ แล้วก็ข้อมูลที่ต้องการวิเคราะห์นะน้ำหนักการดูดความชื้นเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นตัวแปรก็สร้างนะตัวแปร character นะ ตัวแปรนะข้อมูลเชิง คุณภาพนะ จะเป็นตัวอักษรเนี่ยนี่ใช้เป็นตัวเลขนะ อันนี้ต้องเป็นข้อมูลเชิงปริมาณเพราะเราจะไปหาค่าเฉลี่ย นะการสร้างแฟ้มเห็นไหมนี่ข้อมูลเชิงคุณภาพ ข้อมูลเชิงปริมาณนะ คอนกรีตชนิดที่ 1 การดูดความชื้นนะพิมพ์ข้อมูลลงไป คอนกรีตชนิดที่ 1 ตัวอย่างที่ 2 คอนกรีตชนิดที่ 1 ตัวอย่างที่3นะชนิดที่ 1 ตัวอย่างที่ 4 พอครบตัวอย่างขนาด 6 แล้วเนี่ยนะก็ขึ้นใหม่ คอนกรีตชนิดที่2นะ หรือ นะ ไปเอาข้อมูลจากแฟ้มนี้ขึ้นมาเลยนะ ตัวอย่างที่ 19นะ ถ้าสร้างเองเน้นอีกครั้งนะข้อมูลเชิงคุณภาพ พิมพ์ไปเลยเลข 1 6 ตัวเลข 2 6 ตัวเลข 3 6 ตัว แล้วข้อมูลที่ต้องการวิเคราะห์ก็เป็นข้อมูลเชิงปริมาณ นะพิมพ์เลขลงไปเลย นะ นี่คือข้อมูลที่เราทดลองและเก็บมาได้นะ551มาไว้ที่นี่เห็นไหม ชนิดที่ 1 มีข้อมูล 6 ตัว แล้วก็เตรียมเลข 1 ไว้ 6 ตัว ชนิดที่ 2 มีข้อมูล 6 ตัวแล้วก็เตรียมตัวเลขไว้ 6 ตัว นี่ค่ะต้องสร้างแฟ้มเองนะ แล้วก็แนะนำไปเอาตัวอย่างที่ 19 นะ Data ที่สร้างไว้แล้วมาจะได้สะดวกในการเรียนรู้ต่อไป เลือกคำสั่งนะ Analyze Compare Mean One Way ANOVA Analyze เลื่อน pointer มา Compare Mean เลื่อนมาอีก One Way ANOVA คลิกเลยนะ ตัวแปรที่เราสร้างไว้ นะเดี๋ยวเราก็ย้ายตัวแปรมาตัวแปรต้องการวิเคราะห์ตัวแปรอิสระอะไรพวกนี้นะ ขั้นตอนถัดไป นะเลือกตัวแปรน้ำหนักมาไว้ที่นะตัวแปรอิสระนะตัวแปรแบบ factor นะข้อมูลเชิง คุณภาพนั่นเองนะ เมื่อกี้เราก็คลิกแล้วก็เลือกมานะ คลิกแล้วก็ลูกศรก็เลือกมาตอนนี้ มัน active อยู่ด้านนี้เนี่ยเห็นไหมลูกศรมันเลยชี้กลับว่าจะย้ายกลับไหม นะ ย้อนกลับไปดูหน้าเมื่อกี้นิดนึงนะ เห็นไหมเนี่ยตัวแปรลูกศรมันชี้มาด้านนี้จะชี้มาที่นี่เพราะฉะนั้นถ้าเราเลือกนะ ชนิดคอนกรีตสมมติ pointer อยู่ตรงนี้นะ พอคลิกที่นี่มาที่ factor นะ พอตัวแปรน้ำหนักนะ คลิกที่นี่มาก็มาที่ dependent list อันนี้คือการเลือกตัวแปร นี่เลือกเสร็จแล้วนะ คลิกโอเคแล้วเห็นไหมได้ตาราง ANOVA เลย นะ Between group ก็คือ sum square treatment total ตัวนี้ก็คือ sum square total สองบรรทัดบนรวมกันเป็นบรรทัดที่ 3 เลข 4 มาจากจำนวนประชากร5ลบ1เหลือ 4 25 นะมาจาก n ใหญ่ลบ k นะ30ลบ5นะ ตัวนี้มาจาก n ใหญ่ลบ1นะ mean square นะก็คือตัวเลขนี้หารได้ 4 ได้ตัวนี้ mean square อันนี้นะ mean square MSE นั่นเองนะตัวเลขนี้หารได้ 25 บรรทัดบนนี้หารด้วยบรรทัดล่างได้ f คำนวณนะ ส่วน one tail significant ตัวนี้หมายถึง one tail significant นะโปรแกรม SPSS คำนวณให้เรา การสรุปผลนะก็เน้นขั้นตอนอีกครั้งหนึ่งนะ หาค่า f คำนวณนี่หาไปแล้วนะ เปรียบเทียบค่า f คำนวณกับนะค่าวิกฤตจากตาราง หรือว่า นะสะดวกกว่าเพื่อนขณะนี้ก็คือเอา one tail significant ที่ได้ เทียบกับ alpha นะถ้าจะใช้ f คำนวณหรือ one tail significant ก็ไปเลือกใช้กันตามความเหมาะสม นะขั้นตอนที่ 5 f คำนวณได้แล้ว one tail significant ได้แล้ว นะถ้าจะเปิดตารางกระดาษหาค่าวิกฤตก็ 2.76 บริเวณวิกฤตคือนะบริเวณที่ f มากกว่า 2.76 อันนี้ก็เป็นการเรียนการสอนโดยใช้ตำรากระดาษนะ เพราะว่า f คำนวณมากเกินไปมากกว่าค่าวิกฤต ปฏิเสธสมมติฐานหลักนะหรือจะใช้ตัวนี้สะดวกกว่าไม่ต้องเปิดตารางกระดาษ One tail significant มีค่าน้อยเกินไปเมื่อเทียบกับ 0.05 เพราะฉะนั้นปฏิเสธสมมติฐานหลักเหมือนกัน นะก็แปลว่านะค่าเฉลี่ยการดูดความชื้นของคอนกรีตอย่างน้อย 2 ชนิดมี 5 ชนิดเนี่ยแปลว่ามีอย่างน้อย 2 ชนิดหรือ 1 คู่แตกต่างกันนะ มาอ่านหนังสือกัน 4 บรรทัดนะ เพราะว่ามีค่าเฉลี่ยการดูดความชื้นของคอนกรีตอย่างน้อย 2 ชนิดมีค่าต่างกัน นะเพราะฉะนั้นเราจะค้นหาต่อไปว่าค่าเฉลี่ยการดูดความชื้นของคอนกรีต ชนิดใดมีค่าต่างกัน การทดสอบนะหาคู่ที่แตกต่างกันมีหลายวิธีนะ สถิติสำหรับวิศวกรรม สถิติสำหรับการศึกษา สถิติสำหรับการวิจัย การค้นหาคู่ที่เหมือนคู่ที่ต่างอาจจะใช้สูตรต่างกัน นะในที่นี้ยกตัวอย่างการใช้สูตรของเชฟเฟ่ การที่เราเลือกเมนูมานะข้างต้นเมื่อกี้นี้นะ หลังจากเลือกตัวแปรนะตัวแปรแบบ factor จำแนกกลุ่ม นะตัวแปรน้ำหนักที่จะทดสอบแล้วเนี่ยให้คลิก option นี้นะ ค้นหาคู่ที่เหมือนคู่ที่ต่าง นะ ครั้งแรกนะทดสอบครั้งแรกคือถ้าสรุปว่าทุกคู่ค่าเฉลี่ยเท่ากันก็จบการทำงานได้ แต่ตอนนี้เราสรุปผลแล้วนี่มีอย่างน้อยหนึ่งคู่แตกต่างก็วิเคราะห์อีกครั้งหนึ่งละพอเลือกตัวแปรเสร็จแล้วคลิกที่ option นี้ก่อน นะ คลิกที่ปุ่มนี้นะ Post นะ เมนูย่อยเห็นไหม วิธีทดสอบมีหลายวิธีก็พูดง่ายๆคือสูตรที่ใช้ในทางสถิติมีหลายสูตร นะ สถิติสำหรับวิทยาศาสตร์สำหรับการศึกษาสำหรับวิจัย สาขาไหนใช้สูตรไหนก็เลือก option นะเลือกได้หลาย option ในคราวเดียวนะ เลือก Scheffé นะ แล้วก็มาเลือก ระดับนัยสำคัญที่เรากำหนดไว้ 0.05 นะ เห็นไหม1เลือกวิธี พูดง่ายๆเลือกสูตรในการสรุปผล นะกำหนดนัยสำคัญเองแล้วก็พิมพ์นัยสำคัญเข้าไป Output ที่ได้มาเนี่ยสังเกตดูว่า ตัวนี้เป็นตัวบอกว่าใช้สูตรอะไรนะใช้สูตรของเชฟเฟ่ นะ ดอกจันปรากฏตรงไหนนะ ปรากฏที่นี่ นะ แปลว่า ประชากร3กับ4นะ ค่าเฉลี่ยการดูดความชื้นแตกต่างกัน นะ4กับ3ก็อันเดียวกันแหละนะแต่4กับ5ค่าเฉลี่ยการดูดความชื้นแตกต่างกัน นะ เราก็ต้องมาเลือกว่าในบรรดา5ชนิดเนี่ย นะหลังจากพบคำว่า มีอย่างน้อย1คู่แตกต่างกันนะแต่ถ้าเราต้องตัดสินใจว่า อันไหนดีที่สุดนะ การดูดความชื้นนั้นนะโดยทั่วไปก็บอกการดูดความชื้นน้อยจะดีนะโครงสร้างที่เป็นเหล็กด้านในของคอนกรีต จะได้เป็นสนิมช้าๆนะอายุการใช้งานได้ยาวนาน เราก็ค้นหาคู่ที่ต่างแล้วก็เลือกตัวที่ค่าเฉลี่ยการดูดความชื้นต่ำกว่าตัวนั้นเป็นตัวที่ดีกว่า อันนี้เป็นการแปลความหมายประยุกต์ใช้งานทางด้านสถิตินะ เจอคู่ที่ต่างนะ เอาค่าเฉลี่ยต่ำสุดนั้นแล้วก็สรุปว่าการดูดความชื้นต่ำกว่าดีขณะนี้ นะหมายเหตุในตารางนะเมื่อกี้นี้บอกแล้วนะสตาร์นั้นหมายถึงว่า คู่นั้นนะค่าเฉลี่ยแตกต่างกันนะ คู่ที่3กับ4ค่าเฉลี่ยแตกต่างกันที่ระดับนัยสำคัญ 0.05 คู่ที่4คู่ที่5แตกต่างกันที่ระดับนัยสำคัญ 0.05 คู่ไหนดีก็ค่าเฉลี่ยการดูดความชื้นต่ำกว่าดี หัวข้อ 7.2 การวิเคราะห์ความแปรปรวนแบบจำแนก2ทางนะ มีกลุ่มมีวิธีปฏิบัตินะ เดี๋ยวเราจะได้เรียนกันในคลิปต่อไปนะนี่มาแปะไว้ให้เห็นว่า หัวข้อถัดไปคือวิเคราะห์ความแปรปรวนแบบจำแนก2ทางนะ ทางที่1นะ เจ้าหน้าที่ควบคุมเครื่องจักร5คนนะ ควบคุมเครื่องจักร4เครื่องนะ ถ้าคนที่1ใช้เครื่องจักรเครื่องที่1เวลาในการผลิตสินค้าก็44นะอาจจะ44นาทีนะ ถ้าเจ้าหน้าที่คนที่1นะ ควบคุมเครื่องจักรเครื่องที่2จะใช้เวลาน้อยลงนะ เพราะฉะนั้นเราก็มานะทดสอบทางด้านสถิติว่าเจ้าหน้าที่ทั้ง5คนมีความสามารถเท่ากันจริงหรือไม่ นะก็คือค่าเฉลี่ยในการผลิตสินค้าเท่ากันจริงหรือไม่ เครื่องจักรทั้ง4เครื่องนะ ประสิทธิภาพยังเท่ากันอยู่ไหมนะเครื่อง1 2 3อาจจะแตกต่างกันที่ยี่ห้อหรืออายุการใช้งานนะแต่การทดสอบทางด้านสถิตินั้นนะเราจะสรุปผลว่าเครื่องจักรทั้ง4เครื่องนั้นนะค่าเฉลี่ยในการผลิตสินค้ายังเท่ากันอยู่ไหม เนื่องจากตัวเลข1ตัวแฝงลักษณะอยู่2อย่างก็คือเป็นผลมาจากเจ้าหน้าที่คนที่1ควบคุม เป็นผลมาจากเครื่องจักรเครื่องที่1ใช้ในการผลิตนะมันก็มีตัวแปรที่เกี่ยวข้อง2ตัวนะการทดสอบแบบ วิเคราะห์ความแปรปรวนแบบจำแนก2ทางเราก็จะค้นหา ค่าเฉลี่ยนะของเจ้าหน้าที่ในการผลิตนะค่าเฉลี่ยของเวลาในการผลิตสินค้า ค่าเฉลี่ยในการผลิตสินค้าของเครื่องจักรว่าเหมือนหรือต่างกันยังไงเนี่ย ก็คลิปต่อไปนะวิเคราะห์ความแปรปรวนแบบจำแนก2ทาง นะคลิปนี้ก็เอาเนื้อหาแต่เพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ